สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อนจ้ะ เข้าสวยตัด เข้าสวย เพราะว่าเข้าสวนตัดกล้วยก่อนพี่น้องจ๋า มา เอามานี่ ตัดอันนี้ มาถือกล้องนี่ ถ่ายให้มันเห็นคนพร้อมเนี่ยล่ะ เจ็บมือ เห็นคนไหม ไปถ่ายแต่ทางหลังอะนะ โอ้ เทพบุตรเทวดาเอ้ย
ระวังแตนอยู่ตรงนั้น
เทื่อใดพอตัดนี่ อันนี้มันพอตัดหรือยังเนาะ แก่ยังล่ะ แก่แล้วล่ะ เอานี่ เอานี่ฝน
จ้ะ
ยับหนี ยับหนี ยับไป ถ่ายนะ ให้เห็นแน่เด้อ ให้เห็นแน่ ให้เห็นแน่ ขอร้อง ขอร้องแน่ ขอร้องหลายๆเลย แก่ยังบ่เกลือ ไปทางผมมาเนี่ย เดี๋ยวค่อยพิจารณาเครือ รถเข็นนะ มาเถอะ รถเข็นน่ะ น่ะ บ่ทันแก่เด้อ สิไปเบิ่ง กล้วยหอมทอง อันพ่อใหญ่เพิ่นปล่อยให้อันนั้นมันกิน ปล่อยให้นกกิน มันสุก เพิ่นขี้คร้านตัดพะนะ ปล่อยให้นกกินแล้วก็สุมไฟเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยนี่ สุมไฟที่ตัดหญ้านั่นล่ะ ตัดหญ้าแล้วก็สุมไฟ สุม เบิ่งแหน่นี่ เบิ่งแหน่จูด อันนั้นไหม้เบิด แต่ว่าไอ้เครือมันสุกพุ้นมันเน่าตายล่ะ เน่าบ่ได้เครือนี่เด้ เพิ่นปล่อยถิ่มให้นกกิน หอมทองเด้เครือนี่ ปล่อยให้นกกิน ตัดกล้วยสองเครือนี่แหละเนาะ แก่งามอีหลีนะกล้วย โอ้ย สุกแล้วนี่ กำลังพี่น้องเอ้ย กำลังเหลืองๆ แก่เบิดแล้ว ตัดกล้วยก่อน ดึงไม้ออก ไป มา มา ปล่อยถิ่มหั่นล่ะ ให้เห็นคนเห็นเครือกล้วยเด้ เห็นเครือกล้วยเด้ เพราะว่าจะถ่ายแต่ท่านถ่าย ถ่ายเลยเด้ ให้เห็นเครือกล้วยเด้ โอ้ ตีนกู ตีนกู กินตีนกู เครือนี้มันเป็น เครือนี้แก่ยัง แก่ยังวะ ฮะ เครือนี้แก่ยังผล
ก็ลูกใหญ่อยู่
เห็นไหมนี่ ถ่ายนี่ให้เห็นกล้วย อย่าไปถ่ายขึ้นทางฟ้าอากาศ โอ้ยเนาะ ผู้ข้าเฮ็ดคลิปแต่ละอันนี่ กล้วยนี่คือกล้วย โมโนก็ไปที่กล้วย ไปเอา งัด งัดอีก งัด งัดอีกกล้องนะ งัด งัดอีก คันแข้วเด้ คันแข้วแฮง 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 เอาใส่รถเข็นเอามานี่ อันนั้นก็สิเข็น รถเข็นกลับมาทำไม ฮะ บักกล้วยเครือนั้นมึงเข็นมาทำไมผล แต่หน่วยใหญ่ๆ นี่นะ ไปตัดเป็นสองเครือนะอีก เมื่อย ฮ้อน ฮ้อนได้พี่น้องเอ้ย เงียบคือป่าช้านี่ โอ้ แดดเปรี้ยงๆ ขนาด 3 โมงเช้า 3 โมงกว่า สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ เฮาแต่สวัสดีลืมเนาะ ตัดอีกสองเครือนะเพิ่น เถิบไปพุ้น เข็นไป เข็นไป สิเอาตรง มันแก่ยัง
อันนั้นแก่บ่นั่นแม่แค่
ฮะ
ลูกใหญ่ๆ เด้
อยู่ไหน ไปย่างไป เออว่ะ เบิ่งนะ ลืมบ่เห็นเลยเด้ เครือนั่นน่าสิแก่แล้วล่ะนะ แก่ได้ยัง อันนี้มันแก่ยังพี่น้อง บ่ได้แก่ ของมันอยู่สูง
น่าจะสูง
บ่ อันนี้บ่ทันได้แก่ อันนี้ยังทันแก่อยู่ ลูกมันน้อยอยู่ ยังทันแก่ดอก แต่ว่าอีเครือนั่นน่ะสิแก่แล้ว เบิ่ง ตัดโลดสองเครือ มาซื้อข่อย ไปตอบไปก่อนก็ได้ แล้วตัดเดี๋ยวค่อย เออ ไปยืนใต้ต้นมันเด้อ ไปตัดสิ ทับคอ เดี๋ยวคอหักเลย ไปละคน ฝนเอ้ย ฝน ฝนเอ้ย สต็อปไว้ได้เฮ็ดหยังวะเนี่ย ฮะ แต่พี่น้องก็ได้สี่เครือจ้ะ อีเครือนี่บ่ทันกล้าตัด ย้านเพิ่นบ่แก่จ้ะนี่ เครือนี่นะ คือสิตัดดี ตัดหรือบ่ตัดดีวะ โอ้ย เนาะ คิดหนัก ตัดหรือบ่ตัดดีวะ มันบ่ทันได้แก่ดีนะนี่นะเนาะ พี่น้อง แก่ดียัง ก็สิได้แค่นี้ละ เอาแค่นี้ละ แค่สี่เครือ ห้าเครือ สี่เครือนี่ละ ลากกลับเลยจ้า บัดนี้ ฮ้อนคักอีหลีเว้ย โอ้ย เฒ่าเอ้ย น้ำมันปรับยาปรับนมใส่ให้แน่นั่น มันตีแดดตีแดดเด้อน่ะ อันนั้นเพิ่นถัง อันนั้นถังนู่น ถังนู่น ถังอัตโนมัติน่ะ ทำไมต้องห้อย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 วะ เมื่อยฮ้อนแดดพร้อมพี่น้องเอ้ย ไปซ้ำนี่ละ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ ได้สี่เครือ อันเครือนี่มีแต่อ้วนๆเนี่ยพี่น้องจ๋า หน่วยอ้วนๆ สองเครือนี่งามอีหลี แต่หน่วยอ้วนๆ นี่อ้วนๆเด้ มาเอาไปกินเด้อพี่น้องเด้อ มาเอาไปกินเด้อ บ่ได้ขายดอกจ้ะ สาวลาวบ่เคยขายของจ้ะ มีแต่แจกกินอย่างเดียว ถ้าขายน่ะฝนตกฟ้าฮ้องใหญ่เลยแหละจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ย เมื่อยฮ้อน ซักผ้าไปนำพี่น้องเอ้ย ตัดอันกล้วยพร้อม เดี๋ยวอันสิเฮ็ดคลิปอันกล้วยตากให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ที่อันข้อยเคยเฮ็ดลงให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ จากคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดบักกระดิ่งจ้ะ เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาวลาวพากินแพรวาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปแพรวาขอพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจ้ะ อย่าเจ็บอย่าไข้ เงินใช้ได้หลายจ้ะพี่น้องจ๋า บ๊ายบายจุ๊บๆจ้า